สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ เราไปตกปลากระพงกันครับ แต่งตัวแบบนี้ก็ต้องไปตกปลาแล้วครับ วันนี้เป็นแมตช์หนึ่งร้อยห้าสิบโลครับ ค่าคันห้าร้อยบาท ก็เป็นแมตช์ใกล้บ้านครับ ไม่รู้จะไปไหน เอาใกล้ๆบ้านเนี่ยนะครับ อยู่ที่ปราจีนนะครับ เป็นบ่อ ตกปลากระพงครับ บ่อต้องครับวันนี้ เดี๋ยวคอยติดตามชมผลงานนะครับ ว่าวันนี้จะได้กี่ตัว จะรอดแห้วหรือเปล่า เดี๋ยวคอยติดตามชมผลงานกันนะครับ
ขับรถมาครึ่งทางครับ ว่าไม่น่าจะรอดฝนครับวันนี้ มืดตึ๊บเลยวันนี้ เละแน่ผมว่าวันนี้นะ ไม่รอด ให้ดูสภาพฝนกันนะครับ ท้องฟ้าเนี่ยครับผมว่า ไม่น่าจะรอดฝนนะครับนี่ มืดรอบเลยครับ ล้อมไว้เลยครับ สงสัยจะตึงกำลังไว้ทั้งวันแล้วครับวันนี้ฝน ล้อมหน้าล้อมหลังเลย ไปครับวันนี้น่าจะเละครับ ไม่เละปลาก็เละฝนแล้ววันนี้ ครับก็เดี๋ยวไปจ่ายค่าคันกันก่อนครับ เจ็ดโมงสี่สิบห้าแล้ว ไม่เยอะเท่าไหร่นะคนวันนี้ สวัสดีครับ โหแล้วมาขึ้นตรงหน้าด้วยไอตัว
ว่า
เสด็จตายนี่ เฮ้ยนาดเร็วดิ เฮ้ยเร็วดิ อย่าสั่นนาดอย่าสั่น เออ มือไม้สั่นนะเดี๋ยวเบ็ดเกาะมืออีก ตัวแรกอยู่ไหน ตัวแรกอยู่ไหน
หลุดได้ไงวะ ยำเลย
นี่ไงมาแล้วตัวแรก เอ้ยโทษนะ ปลาซ้ายนะครับ ฮึบฮึบมาแล้วตัวแรก กัดเบามาก อ่า
ยังเลย
วันนี้หัวบ่อ เปิดหัวดีนะวันนี้
เขาเอาปลาใหญ่ออกแล้วหรือเปล่า มันเพิ่งอยู่เนาะ
โดนแล้ว ไม่ใช่ย่า
เอ้าปลานี่หว่า กัดแบบงงๆ ยังไงเอ่ย กัดแบบงงๆ ฮึบมา ตัวที่สองครับ ตัวที่สองมาแล้ว นี่ไง ตัวที่สาม งัดอย่างเดียว ฮึบฮึบมา เราต้องลดความเสี่ยง ผมเก่ง ผมเก่ง
โอ้ยสองตัวเลย เฮ้ย
นี่ไง ตัวที่สี่ โอ้อีกแล้ว มา มา มานี่ มา มา รีบหาความแตกต่าง มิดคอ ปลายางน้อย นี่ครับ ต้องรีบลดเหยื่อให้เล็กลง นี่ครับ แต้มที่ห้า มา รีบลดเหยื่อให้เล็กลง ปลากอเงียบแล้ว นี่ไง บอกแล้วต้องรีบหาความแตกต่าง ปึ๊บ แต้มที่หกครับ โอ้ ฮะ อุตส่าห์เคลียร์อยู่ตั้งนานมากัดใกล้ๆ ขอบคุณครับ แต้มที่เจ็ดครับ มาแล้ว
นี่ถ้าบอกไม่เก่งปลาเก็บ
<laughs> ครับ กัดเหยื่อเล็ก ตบเบาๆ แต้มที่เจ็ด แต้มที่เจ็ดครับ อ่า กัดเบามากๆ
ของเขาบอกว่านะ
ผมเก่ง <laughs>
เบ็ดหักไปรอบหนึ่งแล้ว
เออ ไม่ใช่เบ็ดคาปากอยู่ก็เปล่า เข้ามุมปาก ผมเก่งป๋า แต้มที่แปด ปลายาง ปลายางกอเฉยๆเลย
ถังใส่
ไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับกัดปลายางวัดเข้ามุมปากเลย นี่ แต้มที่แปด
ใช้หลานรอดตัด
เฮ้ยโทษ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  กัดกระแลนกระแลน ยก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  ยกยกยก เอ้ยขอบคุณครับ ไม้เดียวโดนเลย กระเรนกระเรน แต้มที่เก้าครับ
ยกเหรอเมื่อกี้
<laughs> นี่ครับกดกระเรน
ป๋าก็เอาร่มมาปักตรงนี้นะ
แต้มที่เก้า โดนแล้วนะครับโอ้โหอย่าไปโดดโชว์ป่าอย่างนั้นสิ โดดไม่เกรงใจป่าเลยอ่ะ
มันโดดไปแล้วเหรอ
ไม่โจ้โดดไม่เกรงใจป่าเลยอ่ะ
โชคติดแล้วเหรอ
โอ้โห ต้องดูมั่งมือสวิงนี่ ช้อนไม่มีหลุดมีแต่ขาด
หมดแล้ว
ยอดอ่ะนั่งคู่กันครับโดนแล้วหนึ่ง
เผื่อมีเพื่อน
เต็มคอ
อื้อหือปลาเก็บตัวที่
ที่หกครับ
เฮ้ยรอดรอด ดูดูป๋านั่น
ไปครับ กินเบียร์ไหม กินเบียร์ไหม
ป๋ารวยอ่ะ
อย่างน้อยเราก็มีเบียร์กินป๋าเราอย่าไปคิดมาก ร้อยร้อยเหรอครับ เราต้องบอกตัวละเก้าสิบ หกสิบเอ้ยหกสิบเออผม
ป๋าบอกถ้ากูไม่โดนปลาช้ากูกลับบ้านมานานแล้ว
ครับ ได้กลับแล้วเหรอ ไปครับได้กลับแล้วเหรอ เออขังปลาไว้ก่อนฝากขังไว้ด้วยเอา ยังไม่กลับดูแลประมาณเที่ยงคืนน่ะ
เปิดหัวอย่างดี แค่เก้าโมงหกตัวแหม เก้าโมงยันห้าโมงเย็น <laughs> ก็ใช้สิทธิ์เยอะไปวัน วัน วันอาทิตย์ที่แล้วใช้สิทธิ์เยอะไป เก็บตกสิบตัวทำไปได้ไง
หาทำอาชีพอื่นดีกว่า
ครับก็วันนี้เดี๋ยวมาสอบถามเพื่อนๆร่วมตกกันนะครับ ว่าจะได้กี่ตัวครับ ป๋ากี่ตัวครับวันนี้
ได้แค่หกครับ หกตัวน้อยๆเบาๆบ่ๆได้แค่ช่วงเช้า แต่เก็บตกตั้งแต่เก้าโมงมายันทุกวันตรงจนปัจจุบันเนี้ย ไม่โดนเลย ครับ
แล้วป๋าอยู่เพื่อ
กินเบียร์
เผื่อ
เพื่อ
เผื่อมันจะมีโอกาสโดน แล้วมันก็โดนจริงๆ
โดนปลา
เฮ้ยโดนเยอะเย้ย
อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
อาทิตย์แล้ว
โอ้โหเป็นพระเอกเลย
วันวันจริงวันจริงได้ห้าตัวพี่โอได้แปด
อื้อหือ
เออแต่วันซ้ำ
วันเก็บ
มันเก็บวันซ้ำได้แค่สิบตัวเอง
เออแค่สิบตัวเอง ก็ใช้สิทธิ์ไปตั้งแต่วันเก็บตกแล้วไง
หมด เมื่อเช้ายังดีได้ได้หกตัว คือแบบคิดแค่ตอนเช้ามาปั๊บไอ้เหี้ยดวงกูแม่งหมดแล้วเปล่าวะ
หมด หมดจริงๆ
ไม่ดีแล้วมาเช้าอ่ะจะอยู่ตรงหลังอยู่ข้างหลังนะ
เออ
ถ้ามาอยู่ข้างหน้านะจะได้กลับจะมาข้างหน้านี่แล้ว ไม่เอาว่าอยู่ข้างหลังก็ได้เว้ยเดี๋ยวค่อยวิ่งเอา
ก็จะอาการเดียวกับโปรโจ๊กกันแหละ ถ้าอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ก็นั่นแหละ
กี่ตัว
สามตัว
อือหือ
ไม่ไม่ไม่ตอนเช้าปลากอ
สองตัว แล้วเก็บได้ตัวหนึ่ง นั่นแหละ
จบตั้งแต่กี่โมง จบชีวิตเลย
สิบเอ็ดโมง
อือหือ
นั่นเนี่ยแล้วกอน้ำเปล่าเล่นเนี่ย
อื้อหือ
ได้เพิ่ม
ก็วันนี้ปลากัดยากครับผม
ได้เพิ่มเพิ่มไม่อยู่
ยากมากๆ ก็ครับ เดี๋ยวเรามาพบกับทางเจ้าของบ่อ บ่อต้องกันนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่อต้องครับผม
ก็ยังไงครับค่าบริการ
ก็ของเราเปิดมาเป็นบุฟเฟ่นะครับบุฟเฟ่ บุฟเฟ่ลงปลาทุกวันพุธ
อืม
พุธพฤหัสศุกร์เนี่ยเราจะปิดบ่อเพื่อที่จะพักปลาลงปลาชุดใหม่แล้วก็ค่าบริการวันเสาร์ห้าร้อยบาทนะครับวัน อาทิตย์สามร้อยห้าสิบวันจันทร์สองร้อยห้าสิบแล้วก็วันอังคารสองร้อย เปิด open ครับผมไม่จำกัดจำนวนมากี่คันก็เปิดครับ
ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับผม
ก็ทางของเรานี่ครับจะเป็นมีเพจบ่อนะฮะหรือติดต่อมาที่เบอร์โทรผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่โอปักปักไว้ให้เนาะ
อ่า เดี๋ยวติดไอ ติดทางเพจไว้ให้ครับผม แล้วก็
โอเคครับผม
ก็ฝากไว้อีกบ่อนึงครับผม เป็นบ่อตกปลากระพงของปลาจีนเรานะครับผม ก็ โอเคครับผม
ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณพี่โอครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับ วันนี้ก็ ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งทริปครับ ก็เมื่อเช้านี้คิดว่าฝนจะตก ขับรถมาอากาศครึ้มเลยครับผม ก็ วันนี้ผมก็ ถือว่า ผลงานออกมาดีครับผม วันนี้ ได้ไปทั้งหมด เก้าตัวครับ ก็ได้ช่วงเช้าเป็น ปลากอหกตัว แล้วก็มาเก็บได้อีกสามตัว พอบ่ายโมง ถึงห้าโมงเย็น ไม่ได้ปลาสักตัวเลยครับ เก็บยากวันนี้ เหนื่อยครับวันนี้ ก็นี่ครับผลงานผม นี่ครับเก้าตัว นี่ ผลงานครับเก้าตัว โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งทริปครับ ยังไง ก็ช่วยติดตาม ผลงานกันอีกนะครับผม แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าครับ สวัสดีครับ